สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่างไม้อินดี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นเครื่องมือแบตเตอรี่นะครับจาก Makita อันนี้คืออะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นตัวยิงพินนะครับ ก็จะมีทั้งตัวยิงพินแล้วก็ตัวยิงแม็กคู่ครับ
เป็น พินนี่คืออะไร
ถ้าตัวเอ่อตัวพินอ่ะมันจะเป็นตัวพินเดียว ใช่ มันจะเป็นตัวตะปูครับที่ไม่มีหัวใช่
อ๋อนะครับ เป็นปืนยิงตะปู
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เป็นปืนยิงตะปูขาคู่นะครับ เป็นนี่เป็นปืนยิงตะปูขาเดียว แต่เป็นหัวเล็ก
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือหัวเข็มนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นหัว เอฟ สามสิบ ตัวนี้ข้อดีคือมันคืออะไรครับ
คือตัวเนี้ยครับมันจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องมือแบตมันก็จะได้ในส่วนของความสะดวกสบายในการทำงานครับ แล้วก็ความปลอดภัยในการทำงาน เพราะว่าไม่ต้องมีสายลมที่ต่อพ่วงเข้ากับตัวเครื่อง เราก็สามารถทำงานในที่สูงได้สะดวกคล่องตัวมากขึ้น
อืม อืมเราขอยืมแบบนี้ก่อน อันนี้
ใช่
ถ้าแบบปกติ
เนี่ยครับ
แบบปกติต้องต่อสายลม
ใช่เราต้องต่อสายลมพี่
ต้องมีสาย
ใช่บางทีเราขึ้นไปยิงบัวอะไรเงี้ยครับ
นะครับ
บางทีสายมันพันระยงระยางพี่
สายมันเกะกะ อ๋อ นะครับแล้วก็ต้องมีปั๊มลมด้วย
มันก็จะไม่ปลอดภัยใช่
ต้องใช้ลมอีก
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นจะเป็นแบต ซึ่งพกพาไปยิงตรงไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีปั๊มลมให้เสียงดัง
ใช่ครับ
นะ ไม่มีใครได้ยินเสียงเรา ไม่ได้ยินเสียงปั๊มลมด้วย
ใช่
แล้วก็ถือไปยิงที่สูงได้ แต่น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่
ใช่ ตัวนี้น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะหน่อยกว่าตัวปืนลมครับ
นะครับ
แลกมาด้วยตัวน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่
แล้วก็จะมีไฟส่องให้นะครับ แล้วก็
ครับ
มี safety ในตัว
มี safety ใช่ครับ
นะครับ ก็คือถ้าเราไม่
ถ้าเราไม่ลงชิ้นงาน
ไม่กดหัวให้แนบ
ก็จะไม่ทำงานครับ
กดหัวไม่แนบปุ๊บมันก็จะไม่ไม่ออกแต่ถ้ากดหัวแนบเงี้ย
ใช่ครับ
กดแนบกับชิ้นงานเนี่ยก็จะยิงออก
ใช่ครับ แล้วก็จะมี
นะครับ
safe อีกจุดหนึ่งคือตัวนี้พี่ เนี่ยครับ เราสามารถปรับตัวเลเวลตัวเนี้ยครับ เพื่อป้องกันได้ เนี่ยครับ มันก็จะป้องกันเวลาเหน็บเครื่องไว้อะไรเงี้ยครับ แล้วเครื่องตก
อืม
ตัวเนี้ยครับ มันก็จะกันตัวเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยครับทำงานได้เหมือนกัน มันจะชนตัวกาบตัวนี้ก่อน
อืม
ใช่ครับ
ก็คือเป็น safety อีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
ขอลองหน่อย อันนี้คือยิง อ๋อ
อ่าตรงมันจะมี safety จุดหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นปุ่มล็อก
นะครับ มี safety อีกตัวหนึ่ง
ไกปืนครับ
สรุป safety หลายหลายที่มากเลยมีตรงนี้
ใช่
ตรงนี้นะ เนื่องจากเป็นปืนนะครับ มันเป็นตัวที่ยิงออกไปนะมันก็จะมีการป้องกันสูง
ใช่ครับ
ตัวนี้มีสวิตช์ตรงนี้ปึ๊บ นะครับมากดให้แนบ นะครับยิงยิงได้เหมือนปืนธรรมดา
นะครับก็จะทำงานได้เลยครับ
นะครับ ยิงได้เหมือนเหมือนปืนขาคู่ธรรมดานะครับ งานเย็บเบาะเย็บหนังนะครับ ยิงได้นะครับ
ใช่ครับ
ลองปรับดูดิ ก็ยิงออกอยู่นี่มันต่างกันยังไง
นะครับพี่ มันจะเป็นตัว safe ไว้กันนะครับ
ตัวนี้แค่กันกระแทกไม่ให้เซ็นเซอร์มันกระแทกเข้าไป
เนี่ยครับ มันจะกันกระแทกครับไม่ให้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยครับมันดันเข้าไปสุดเลยพี่มันจะกระแทกยันไป
ปกติเซ็นเซอร์มาถ้าถ้าถ้าเซ็นเซอร์หัวเสียมันจะใช้งานไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามันต้อง
ใช่
อืม
เปลี่ยน
มันจะเป็นตัวกันกระแทก
เซ็นเซอร์ใหม่ อ่า ทั้งกันด้วยทั้งตั้งลูกแม็กด้วยครับตัวเนี้ย
ใช่ครับ ตั้งว่าจมตื้นลึกอะไรพวกนี้
อ๋อ ถ้าเราทำไงให้มันจมอ่ะ
ก็เนี่ยถ้าจมก็ปรับตัวนี้ให้มันชิดเลยพี่ ใช่
อืม ลองยิงให้มันจมดิ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
อืมนี่คือจมนะครับ
มันก็จะลงลึก
นะครับยิงจมได้นะครับตอนแรกเราตั้งไว้ไม่จมนะนี่ยิงจมได้ นะครับยิงมิดใช้ได้เลย ลองอีกนัดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวผมจะปรับอีกสเกลหนึ่ง เนี่ยครับมันก็จะตื้นขึ้นมาพี่
นะครับ อ๋อคือปรับปรับตื้นลึกที่ตัวนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราปรับตื้นสุดๆมันก็จะก็จะไม่จมอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็คือปรับตื้นลึกที่ตัวนี้นะครับเป็นตัวกันเซนเซอร์แล้วก็ตัวนี้กันให้จมเพื่อให้ยิงได้นะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับ
safety ตรงนี้สรุป safety จะมีสองตัวหลักๆก็คือตัวนี้กับตัวหัวนี่
ครับ
นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ยิงขาคู่ยิงได้ยาวสุดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้มันได้ถึงยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้านะครับ
สิบสามถึงยี่สิบห้ามิล
ก็คือเราใช้ลูกแม็กกว้างที่หนึ่งศูนย์นะครับยาวสุดถึงสองสามก็คือยาวกว่าปืนปกตินะปืนปกติจะได้หนึ่งศูนย์สองสองเนาะแต่เนี่ยได้ถึงยี่สิบสามก็คือเขาเผื่อไว้ให้มิลนึง
ครับ
นะครับแต่ปกติลูกที่มีขายในไทยก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สองสองนะครับก็คือขาคู่ไอ้เลขข้างหลังเนี่ยคือเลขความยาวนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นขาคู่อย่างนี้นะครับโรงเรียนไหนที่ยังมีการจัดบอร์ดอยู่ยังใช้การยิงแม็กอยู่ตัวนี้ก็ work อยู่นะครับแต่ส่วนมากก็พวกจัดโต๊ะจัดอะไรเงี้ยจัดฉากอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้เยอะนะครับแล้วก็ในงาน built-in ก็ได้ใช้ในพวกเวลาเพาะไม้โครงนะครับจะใช้ปืนแบบนี้กรณีที่แบบฉุกเฉินปั๊มลมไม่มีก็ใช้แบบนี้ได้คล่องตัวมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่เรายกไปยิงตรงไหนก็ได้นะครับเอาพูดถึงอันนี้ด้วย
ครับ
อันนี้เป็นปืนพินนะครับ
ใช่ครับ
หลายคนจะสงสัยว่าปืนพินใช้งานแบบไหนนะครับปืนพินเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะไว้ยิงลูกที่เป็นเหมือนเข็ม
ใช่
นะครับเข็มเนี่ยเวลาเรามาจิ้มเนี่ยมันไม่ค่อยลงนะครับแต่ตัวเนี้ยมันสามารถยิงให้จมได้ โดยใช้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับปืนพินนะครับเวลายิงเนี่ยมันจะใช้ลูกเล็กมากยิงแล้วไม่มีแผล นะครับเหมาะกับงานพวกงานหวาย ที่ผมใช้กันบ่อยนะงานหวายหรืองาน built-in ที่ตกแต่งเช่นฝ้าเพดานฝ้าเพดานเงี้ยระเนงที่เราเกินสายตาขึ้นไปสามเมตรมุมมองที่สูงสามเมตรขึ้นไปเราใช้ปืนพินยิงเพื่อไม่ให้ต้องมาเก็บหัวตะปูเพราะถ้าเป็นปืนธรรมดาเนี่ยมันจะมีหัวตะปูแต่เนื่องด้วยที่มันเป็นปืนพินมันจะเป็นเข็มแหลมๆมันไม่มีหัวนะครับเวลาใช้งานนะครับเราต้องต้องยิงให้มันเอียงนิดนึง นะครับมันไม่ปลดล็อก
ไม่มีลูกพี่มันยิงไม่ออก
ไม่มีลูกยิงไม่ออกนะครับระบบ
ใช่ครับ
safety ไม่มีลูกก็ยิงไม่ออกนะครับก็คือ safety พวกนี้คือถ้ามีลูกก็ยิงไม่ออกกัน
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นไม่มีโอกาสที่แบบลูกหมดแล้วยิง
ใช่ใช่ครับ
ปืนแบตก็จะดีตรงที่ว่าก็คือถ้าไม่มีลูกจะยิงไม่ออกเลย
ก็จะ safe ครับ
แล้วปืนพินที่บอกถ้าจะยิงเนี่ยถ้าจะให้มันแข็งแรงต้องยิงเฉียงนิดนึงกุ้มแบบนี้นะครับมันก็จะช่วยยึดให้แน่นขึ้นได้และแผลก็จะน้อย
ครับ ครับ
ในงานที่เราบางทีต้องยิงหน้าแผ่นลามิเนตยิงหน้าวีเนียนะครับสามารถใช้ปืนพินได้และเก็บแผลได้น้อยนะครับเก็บแผลแผลมันเล็กเขาเรียกตำหนิมันน้อยนะครับ